ราศีพิจิก สามเรื่องพลิกผัน ลาภผลหล่นทับ งานรุ่ง เงินพุ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับดวงดาวช่วงนี้ก็มีความแปลกแตกต่างจากช่วงอื่นๆ เนื่องจากดาวพฤหัสที่เพิ่งย้ายนะคะ ก็โคจรเป็นมหาอุดและเป็นดาวเรื่องเงินของชาวพิจิกด้วย ในระยะนี้ก็จะสัมพันธ์กับดาวพระเกตและดาวมฤตยูไปจนถึงต้นเดือนนะคะ หลังจากนั้นองค์ประกอบก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าดาวพระเกตจะย้าย ดังนั้นคลิปนี้ก็จะพูดถึงปัจจุบันจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน ว่าดาวแปลกๆ ดาวมฤตยูส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวพิจิก สำหรับข้อแรกนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ก่อเกิดอำนาจและความสำเร็จที่ไม่เคยมีมาก่อนได้ เนื่องจากดาวพฤหัสที่เพิ่งย้ายเป็นมหาอุด เป็นตัวแทนเรื่องเงินทอง เรื่องของปุตตะ ความโชคดีด้วยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ถือว่าโชคดีของชาวพิจิก เกิดขึ้นได้จากเรื่องความหมายปัตตานิ ก็คือเรื่องราวคู่ครองหุ้นส่วน ช่วงนี้เป็นได้ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เช่นเรื่องเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด ก่อเกิดการร่วมมือร่วมใจที่จะก่อร่างสร้างตัวบางอย่าง โดยเฉพาะบางทีมันหมายถึงเรื่องคู่ครองก็ได้ หรือเพศตรงข้าม หรือแม้แต่เชิงหุ้นส่วน เป็นได้ที่มีลักษณะเรื่องราว ฐานะตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้นอย่างกระทันหัน เรียกว่าเป็นจังหวะที่มีการเกื้อหนุนอุปถัมภ์เกี่ยวข้องกับคนอื่นในเชิงบวก ชีวิตจะต้องเกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นด้วย เนื่องจากความที่ดาวพฤหัสเป็นมหาอุด จึงเกี่ยวข้องเรื่องเงินทองผลประโยชน์ ดังนั้นจึงเป็นได้ที่เกิดการร่วมมือร่วมใจ เซ็นสัญญา เกิดคอนแทค เป็นช่วงที่ชาวพิจิกออกสู่สังคมมากขึ้น จึงมีโอกาสในการขยับขยาย ก่อเกิดอำนาจต่อรองหรือแม้แต่การเกิดการเปลี่ยนแปลง การงานที่มันคึกคักดีขึ้น อันเนื่องมาจากคนอื่นๆ นอกจากนี้เป็นจังหวะที่ได้เรียนรู้จากคู่แข่งขัน บางท่านไปเอากลยุทธ์วิธีมาจากเรื่องคู่แข่ง หรือว่ามีเหตุกลับไปคืนดีกับคนที่เคยขัดแย้งมาก่อนได้ อันเนื่องมาจากเล็งเห็นผลประโยชน์ร่วมกัน หรือแม้แต่เกิดการรอมขึ้นกับคนที่เคยขัดแย้งมาก่อนในช่วงนี้ เพราะว่ามีเหตุทางธุรกิจ มีเหตุเรื่องเงินที่จะต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์ ดังนั้นช่วงนี้ถือได้ว่ามีแนวโน้มจะได้ทั้งหุ้นส่วน ศัตรูกลับมาเป็นประโยชน์ หรือแม้แต่เรื่องราวความสัมพันธ์ในเชิงการหาเงิน มีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์ชาวพิจิกมากขึ้น เป็นจังหวะที่ความสำเร็จมาจากการกล้าคิดกล้าแสดงออก นำเสนอสิ่งที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนธุรกิจ หรือว่าคิดอ่านสิ่งใด ช่วงนี้ยิ่งเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบโดดเด่นเหนือคนอื่น ต้องมีลักษณะการนำเสนอที่ชาวพิจิก ต้องกล้าแสดงออกทางความคิด อะไรที่เป็นเชิงแปลกใหม่ เอามาใช้กับเรื่องการคิดอ่านต่างๆ ก็จะส่งผลสนับสนุน ผลักดัน โดยเฉพาะเรื่องเงินทองเป็นอย่างมาก นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเหตุให้ชาวพิจิกต้องปรับความคิดใหม่ บางครั้งบรรทัดฐานความคิดเดิมๆ หรือว่าย้ำอยู่กับข้อจำกัดของตัวเรา มันก็จะเป็นการจำกัดอนาคตของเราไปด้วย ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่เปิดใจนะคะ รับความคิดแปลกใหม่ หรือว่าปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ในเชิงเทคโนโลยีความทันสมัย การเปลี่ยนแปลงในเชิงแวดวงธุรกิจของเราด้วยนะคะ นี่เป็นได้ที่ได้คู่ครอง คู่ชีวิต partner คนสนิท หรือแม้แต่คนที่เป็นคู่คิดที่ปรึกษา ทำให้ชาวพิจิกก็ถือว่ามีความแปลกใหม่เกิดขึ้น เพราะว่าเป็นช่วงที่เราได้ประโยชน์จากไอเดียความคิดคนอื่น นอกจากนี้ก็เป็นช่วงที่การขยับขยาย เชิงการร่วมมือค่อนข้างดีขึ้น สำหรับในข้อที่สองค่ะ เป็นเรื่องเงินก้อนโตที่เกิดจากการใช้ปัญญา เนื่องจากดาวพฤหัสก็คือเรื่องเงินทองเป็นกำลังแรงในภพสุภะ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับดาวพระเกตและดาวมฤตยูในเชิง เขาส่งกำลังถึงกันได้ ก็จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้รับความสำเร็จอย่างสูง โดยช่วงนี้มาจากเรื่องไอเดีย สติปัญญา ความคิดบางท่าน ลงทุนในเรื่องราวที่มีความเชี่ยวชาญ เกิดโชคลาภจากเรื่องของความรู้ชั้นสูงได้ เป็นเรื่องความรู้ เรื่องการศึกษา การมองโลกในมุมกว้าง นำมาซึ่งรายได้สูงขึ้นนะคะ นอกจากนี้จะประสบความสำเร็จจากการลงทุนที่เป็นเชิงใช้ประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาการทำธุรกิจกับต่างประเทศ หรือแม้แต่ปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ ลองสิ่งที่เป็นไฮเทคเทคโนโลยี แล้วประสบความสำเร็จเกินคาด โชคดีเกิดขึ้นจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สนับสนุน ไม่ว่าจะมาในรูปแบบบุพการีก็ได้ ผู้ใหญ่เจ้านาย ชาวต่างชาติ นำมาซึ่งเรื่องการเงิน การลงทุน นอกจากนี้นะคะ บางท่านได้คู่ครอง หรือหุ้นส่วนที่นำพาไอเดีย หรือ connection ที่สำคัญ เช่นไปแนะนำให้รู้จักกับคนที่มีศักยภาพ ไปเจอเจอคนที่มีความรู้ ความสามารถ เนื่องจากแนะนำบอกต่อกันมา หรือแม้แต่เจอเจอคนที่มาเกื้อหนุนเชิงธุรกิจ เช่นเรื่องของการขายส่ง การขายล็อตใหญ่ เกี่ยวข้องกับคนแนะนำมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะหมายถึงคู่ครองก็ได้ เพศตรงข้ามก็ได้ หรือช่วงนี้คนคบหาถูกใจกัน ก็นำพากันไปสู่ความสำเร็จนะคะ สำหรับช่วงนี้ถือว่าการใช้เงินเพื่อศึกษาหาความรู้ ส่งผลดีกับชาวพิจิก เพราะดาวพฤหัสก็คือเรื่องปัญญา เรื่องการหาความรู้ อะไรที่ทำไม่เป็น ทำไม่ได้ มันก็มีการสอนอยู่ทั่วไป ไปหาเรียนรู้ หรือว่าฝึกฝนเรื่องราวที่ไม่เคยทำ เป็นจังหวะกอบโกยนะคะ กับการใช้ไอเดียประสบการณ์ หรือการหาความรู้ บางท่านได้ทุนการศึกษาในช่วงนี้ได้ เป็นความหมายการริเริ่มสิ่งใหม่ ความหวังที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ บางครั้งไม่ได้หมายถึงตัวเราอย่างเดียว ก็หมายถึงบุตรหลานบริวาร คนที่เราส่งเสียเลี้ยงดูด้วย ก็เกิดความสำเร็จมากขึ้น ไม่ว่าจะสอบเข้าเรียนต่อทำงาน หรือเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของคนที่เรารัก ทำให้เราก็ต้องมีภาระดูแล ในขณะเดียวกัน มันก็เกิดความเจริญก้าวหน้าด้วย เรียกว่ามันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง ก็คือลงทุนความเจริญสติปัญญาให้ลูกหลานเรานั่นเอง อาจจะเป็นช่วงภาระงอกงามได้ โดยเฉพาะเรื่องการส่งเสีย รวมไปถึงใครที่เลี้ยงสัตว์ ช่วงนี้เป็นได้ที่จะเพิ่มพูนจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวพิจิก ในโชคข้อที่สามนะคะ ก็คือเรื่องราวที่ดาวประจำตัวท้ายเดือน จะกลายเป็นเกษตราธิบดี เรียกว่าดาวอังคารก็จะแข็งแกร่งสม่ำเสมอขึ้นมา ส่งผลให้ชาวพิจิกเกิดกำลังกายกำลังใจดีขึ้น ที่ผ่านมาไปอยู่ในภพเรือนวินาศ แถมกำลังยังอ่อนแออีก ทำให้ชาวพิจิกที่ผ่านมารู้สึกเหนื่อยหน่าย หมดไฟท้อแท้ ในช่วงท้ายเดือนไป จะมีเหตุบางอย่างที่มากระตุ้น ให้ชาวพิจิกต้องลุกขึ้นมา มีเรี่ยวมีแรงมากขึ้น นอกจากนี้จะส่งผลให้ชาวพิจิก มีพลังในการเอาชนะอุปสรรคปัญหา ที่ผ่านมาหาแก้ไขไม่ได้ หรือแรงใจมันไม่พอ ก็มีเหตุให้ลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ชีวิตของชาวพิจิก มันก็หนีไม่พ้นเรื่องปัญหา เรื่องศัตรู เรื่องคู่แข่ง แต่เมื่อดาวมีกำลังเสถียร ก็จะทำให้มุมมองของชาวพิจิกเปลี่ยนไป ช่วงท้ายเดือนจะมีความคิดแปลกใหม่ เอาชนะคู่แข่ง หรือว่าไม่ค่อยกลัวเรื่องอุปสรรคมากเท่าเดิม เพราะว่าดาวประจำตัวดีขึ้น มีพลังในการขับเคลื่อนตัวเอง กล้าตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์อย่างเด็ดขาด เรียกว่าหากที่ผ่านมาเจอคนไม่ดีในสังคม เพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่ทำให้เราอึดอัด เกิดอารมณ์ที่ขุ่นมัว ก็จะเกิดความรู้สึกว่าตัดขาดความสัมพันธ์ ถอยห่าง ไม่ค่อยอยากไปยุ่งเกี่ยวด้วย เรียกว่ามีสภาวะการตัดสินใจที่เด็ดขาด เกี่ยวข้องเชิงสังคมได้ มีเหตุให้เรื่องราวการออกกำลังกาย ใช้พลังงานอย่างต่อเนื่อง เนื่องด้วยดาวอังคารทับลัคนา ก็เกี่ยวข้องกับการออกเรี่ยวออกแรง มีเหตุให้ต้องลงไปหยิบจับทำเอง กับเรื่องภารกิจการงาน หรือมีจังหวะการฝึกซ้อม เข้าสู่ช่วงการใช้เรี่ยวใช้แรง สนใจเรื่องการฝึกฝนร่างกาย หรือเข้าสู่ช่วงที่เกิดความแอคทีฟทางร่างกายจิตใจมาพร้อมๆกัน สำหรับช่วงนี้นะคะ ชาวพิจิกก็จะมีความกล้าหาญชาญชัยเป็นพิเศษ เนื่องจากดาวอังคารเขาเป็นดาวนักรบ ก็คือเรื่องราวการบุกบั่นฝ่าฟัน รวมไปถึงการพูดคุยเจรจา ช่วงนี้ก็จะกล้าได้กล้าเสียเป็นพิเศษ ดังนั้นสิ่งที่ระวังช่วงนี้ก็คือมาพร้อมกับความแปลก ก็คือเวลาพูดคุยก็พูดตรงไปตรงมา โดยเฉพาะเรื่องราวเชิงธุรกิจ เพราะว่าหลายสิ่งช่วงนี้บางทีเข้ามาแล้ว เรื่องราวซ่อนเร้น ชาวพิจิกก็ต้องดีลกับทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานำมาซึ่งความเข้าใจตรงกันนะคะ ก็จะทำให้เรื่องการงานร่วมมือร่วมใจหลายสิ่ง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นช่วงที่ความกล้าหาญเกิดขึ้น ทั้งเรื่องการเจรจา จัดการเกิดขึ้น จบลงเริ่มใหม่ของชาวพิจิก จะมีลักษณะเด่นชัดขึ้นมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวอังคารย้าย หลัง ยี่สิบหก ตุลาคมไปนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวพิจิกได้โอกาสดีๆ จากการที่ดาวการเงินก็จะสัมพันธ์กับดาวแปลกๆ ขอให้ได้เงินไม่มีเหตุผลนะคะ มีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์ นำมาซึ่งเรื่องโอกาส ความก้าวหน้าต่างๆในชีวิต และเป็นช่วงที่ตัวตนกำลังจะเข้มแข็งกว่าที่ผ่านมาค่ะ ขอให้โชคดี บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่าน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ